Didn't even get to cross.
โอเคครับผมก็กลับอยู่ผมครับ maxuuu ครับผมวันนี้เนี่ยมาต่อเนื่องกันเลยครับผมกับทีมที่2ในเซฟนะฮะ ทีมที่2ในเซฟครับผมเราจะมาเจอกับ Legend Japan เหมือนเดิมนะเพราะว่าจะได้แบบเป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะแบบเอาทุกทีมมาเจอกับ Legend Japan นี่แหละว่าแบบเป็นยังไงนะโอเคไป โอเคครับทีม ที่2น่าจะประมาณนี้ตัวสำรองโอเคทีมเนี้ยจะเน้นการคอมบอลนะแบบคอมบอลค่อนข้างเก่งนะแต่ว่าแบบการทำประตูไม่ได้โหดมากนะ ถ้าอยากทำประตูเยอะขึ้น แนะนำให้เปลี่ยนอัฟโฟไดทีกับเบต้าครับเพราะเบต้าจะยิงได้ดีกว่านะแต่ว่า ผมเล่นตัวจริงตามในเซฟให้ดูไปก่อนแล้วกันเพราะว่า ถ้าแบบเอาจากในเซฟไปแบบตัวจริงเริ่มต้นนะจะเป็นเซตนี้นะครับผมโอเค ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาลุยกันเลย เหมือนเดิมครับคอมยากสุดแล้วเวลาก็3นะครับเพราะว่าพอดีแล้วนั่นแหละครับไปลุยกันดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ลุยกันเลย โอเคครับผม ไปลุยกัน ไอ้คนสมัยกะโถ ดักไม่ได้เลยสิ อันน่ะ <laughs> นี่โชว์ไปนะโชว์ทำไมก็ไม่รู้ฮะ ยิง ต้องปัดครับคุณเอนโด ถือว่าทำได้ดีครับคุณฟุงคิโอ้ยโอ้โหคุณเอนโดวิ่งมารับอย่างเร็วครับ เอ้ยคุณฟูเอนจิเกิน เอ้ย สวยละ โอ้โหแล้วคุณโกเอจิอาคีคงเอ้ย Maximum Fire Maximum Fire กันเลยครับเปิดเกมโอ้โหเดือดเกิน รีบโชว์ไปหน่อยนะมาไม่เป็นไรหัดเทวะวี ผมก็มีเหมือนกันครับหัดเทวะวีอะ ไป โอเค เราบุกคืนบ้างเราโดนบุกมาแล้วเมื่อกี้ โอ้โหสไลด์สังหารฟูโด โคตรจะเวฟ เอ้ย โอเคคนฟูกุคิใจเย็นๆก่อน เอ้ยโอ้โหคนฟูโดมัน ฟอร์มดีจังวะ ไอคลิปแรกก็ฟอร์มดีนะคนโอ้ย กำแพงแอตแลนติส โอเคฮะผมจะเล่นแบบปกติแล้วกันผมจะไม่ปั้นใครเกินไปนะแล้วก็แบบ เน้นให้ดูว่าทีมนะโอเคกำแพงแอตแลนติสของคาบิยาม่าคุงเอ้ย โอ้ทีมแม่งเล่นหน้ามุม โอเคสวยครับโองูเละ ซึนามิแม่งมีดีฟอีกนั่นไงดีฟจังเกิลโอ้ Legend Japan ตีแบบ น่ารำคาญพอสมควรนะแบบท่ามันเยอะเหลือเกิน แต่ละองค์โอ้ว เอ้ยคาบิจาม่า เปิดหมดแล้วไหนพอใช้คนคุ้มนะ โอ้โหมันไม่มีชาร์จเฮ้ย รีบชาร์จเลยไม่มีใครมีชาร์จเลยโอ้แล้วหมดแล้ว แล้วคุณซากุมะแม่งมีไม่เอา ไม่เอาได้ไหมซากุมะ ซากุมะอย่ามายุ่ง ฟูโดมีอีกอ่ะ โอ้ โอเคสวย โอ้ยแล้วไม่ส่งแรงอย่างนั้นนะ โอเคยังไม่ได้ยิงเลยนะ โอเคทำดิ ต้องใจเย็นนะผมว่าผมแบบไอ้นี่ไปหน่อย เอ้ยโอ้โหแล้วคุณคาบิจาม่า คือมันฟอร์มดีหรือว่าเราแล้วฟูโดแม่งชนะอีกสไลด์ไอ้ฟิลสังหาร ฟิลสังหาร โอเคครับไปใจเย็นๆนะ ผมบอกกับตัวเองนี่แหละ <laughs> โอเคลูกนี้แหละต้องเข้าแล้วไปสวย ร่างอวตารอะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> แต่จำได้ว่านี่คือ เส้นทางน้ำแข็ง ไปเลยลูกนี้ต้องเข้าแล้ว คุณเอนโดคุณเอนโดยังไงครับถือว่าวีคุณจะไหวไหมคุณเจอเส้นทางน้ำแข็งนะ เส้นทางน้ำแข็งนะเว้ยเออสวยครับผมคุณเอนโดไม่อยู่ โอเคครับผมได้ประตูนำแล้ว ทีมนี้นำแล้วจะง่ายหน่อยนะเพราะทีมมันคอมบอลดีฮะ โฟได้ทีทำดีเอาแล้วมือลั่นโอ้จะชาร์จ เอ้ยแล้วกองหลังกูไปไหนเนี่ย โอ้โหแล้วคุณ ฮิโรโตะยิงเวหาฟาดพิภพ ไม่ต้องห่วงครับผมเรามีหัตถ์เทววีของคุณเอนโดสบายสบาย หัตถ์เทววี ชิวๆ โอเครู้สึกว่าเราจะปล่อยให้มันยิงเยอะเกินมาละ โอเคฟูบุคิ โอเคคงไปเลย เอ้ยแม่งโอ้โห และดีพร้อมกัน มาตอนไหนซูนามิเมื่อกี้ยังไม่มีเลยโอ้ยประมาทไปฮะโอเคไม่เป็นไร เรานำอยู่ เราไม่ต้อง รีบร้อนเรื่องประตูขนาดนั้นก็ได้แล้ว เอ้ย โอ้โห โซมรณะคนสุดท้าย เกมนี้ผมปล่อยมันยิงง่ายปะนะจริงๆเอ้ยเรามีนี่กำแพงแลนติสด้วย กำแพงแลนติสครับ อาจจะไม่อยู่แต่ทำให้บอลเบาลงนะ ผมว่า หัดเหล็กคุณธรรมอยู่อ่ะผมเสี่ยงเลย ถือว่าได้โชว์ท่าไปในตัวด้วยหัดเหล็กคุณธรรมว่ากำแพงแลนติสมันดักได้เยอะแล้วอ่ะสวยคุณเอนโดนี่ต้องเชื่อใจคุณเอนโด ทำได้ดีเลยตอนนี้ โอเคผมเน้นโชว์เดียวอ่ะ ยิงเลยเดี๋ยวโดน deep jungle ไม่ยิงเดี๋ยวโดน deep jungle แน่นอนวูฟเลเจนไม่น่าเข้าฮะระยะนี้แต่ถ้ายิงจ่อๆมีโอกาสนะแต่ว่าไกลๆไม่เป็นไรหรอกโอ้โหแล้วมัน deep jungle ซากุมะ เป็นให้น่ารำคาญที่สุด deep jungle มันเก่งเกินไปนะ เวโกเอนจิ อาคีโคสวาน ไม่น่าเข้าหรอกผมแค่ชอบเฉยฮะเนี่ย <laughs> ไม่ได้แรงเท่าไหร่ ถือว่าวียังไงคุณเอนโด น่าจะรับได้อะถ้ามันโหด ถือว่าวีมันก็เป็นท่าโฟสับตัวที่เก่งนะ เราประมาทไม่ได้ครับท่านี้ถือว่าวี แล้วจานครับจานยังไม่เป่าอีกเหรอ โอเคครับผมเป่าหมดครึ่งแรกไปแล้วนะฮะ 1-0 จาก เส้นทางน้ำแข็งครับผม โอเค ครึ่งหลังขอเปลี่ยนอัลโฟไดทีกับเบต้ากันนะเดี๋ยวจะมายิงเพิ่มเนาะ ให้ดูเบต้าจังด้วยเบต้านี่ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวนะ <laughs> ชอบเป็นการส่วนตัวนะ ด้วย character นะมันแบบว่า กวนประสาทนิดหน่อย <laughs> สวยเบต้าทำดี เนี่ยจริงค่อยๆฮะ ทีนี้มันเป็นทีมที่ครองบอลได้ดีนะเอาจริงๆถ้าแบบเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูกันแบบครองบอลไป บอลลวงตา แบบค่อยๆเล่นฮะทีมนี้มันแบบนำแล้วง่ายครับถ้าเล่นแบบใจเย็นอ่ะมันครองบอลง่ายมากครับ โอ้ยโอ้โหจ่ายพลาดเลย โมเยอะโมเยอะจ่ายพลาด <laughs> สวยเนี่ยฮะแบบมัน pressing ค่อนข้างดีนะเนี่ย เราคนบอก pressing คืออะไร ไปสวย เทพวายุเรืองระบำหลอกตัวเอง <laughs> คาเซมารุหลอกคาเซมารุ สวยฮะ แล้วโอ้โหเปิดแรงไปหน่อย ฟูบุคิโดนดักอีกเหมือนกันสโนว์แองเจิลเทพธิดาเหมัน ทำได้ดี เดี๋ยวโดนยิบมาเนี่ยโอเคยัง โอ้โถเอ้ย ไอ้คาเบจาม่าอย่าซ่าไปหน่อยเลยน้อง เรามาเน้นโชว์นะบอกแล้วฟูบุคิวิ่งมาฟูบุคิ ฟูบุคิ ทำได้ดี มีใครยิงต่อได้ไหมเนี่ย ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลยอะยิงไปแล้วนะโอ้แล้วโดนโกยิจิยิงสวนได้เนี่ยทำเป็นเล่น เพนกวินจักรพรรดิ ที่สอง โกจิอย่ายิงสวนมาเนี่ย ผมยิงไม่ค่อยได้ดูเลยโอเคไม่เป็นไรโกเอนจิยิงสวนไม่ทัน แต่ลูกนี้ไม่น่าเข้าฮะ ถ้ามันตำนานมากเลยครับเพนกวินจักรพรรดิที่สอง คุณเอนโดก็ยังรับได้นะสมกับเป็นคุณเอนโดนะ โอเคเปิดโหมดเลย เพื่อความสะใจนะอันนี้ไม่มีอะไร <laughs> โอเบต้าจังชาร์จ อย่างว่ามันตัวสำรองอ่ะช้ามันก็เลยช้านะ โอ้โหสวยลูกนี้ต้องมาแล้วเบต้าจัง เทพีพร้อมเปล่าอาเทน่า คำสั่งยิง K02 ไปโอเคผมว่าผมก็โชว์ไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ แบบว่าการยิงต่างๆแต่แตงเหลืออยู่แต่เดี๋ยวผมโชว์ต่อแน่นอน สวยครับเบต้าจัง 2-0 ไปแล้ว ยังมีไอที่ยิงด้วยน้ำแข็งอะแพนเตอร์บิสาดได้นะ ผมเน้นโชว์หลังอย่างนี้แบบ ยิงไม่ตกเลยนะได้ยิงบอโอ้ยเบต้าจังเนี่ยโอ้ยครับอาคีสลาตันดูถูกกับแล้วโคเอนจิ ระยะอย่างไกลแต่จริงการยิงเงี้ยทำให้เป็นกลยุทธ์การยิงแบบหนึ่งนะทำให้แบบโกเราเปลืองทีพีอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวนะครับผมหัตเทวะที่แท้จริง รับได้แน่นอนครับมันไกลมาก สวยครับคุณเอนโด โอเคเรามาเน้นยิงกันตามสัญญากันเถอะ ยิงเลยแพนเทอร์พิซซ่า เน้นโชว์ท่านะว่าแบบมีท่าอะไรบ้างโอเคสวยครับผมโอ้โหดีฟจังเกิลอีกแล้ว ตานี้นี่หลอกหลอนมากครับดีฟจังเกิลแล้วมันก็รับได้เลยโอ้โหมันจะเก่งไปไหนครับดีฟจังเกิลโกงเกินไปแล้ว สวยครับผมเจอนี่กงล้อวายุ ยิงก่อนไอตัวไอ้มันผ้าปราสาทข้ามคืนนะยังไม่ได้โชว์ <laughs> ไม่มีใครเลี้ยงมา แล้วไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ยิงเลย แดชไปโอ้อีกนานเลย ไม่มีใครยิงได้เลยแต่จริงนะทีมนี้มัน ไม่ได้เน้นยิงฮะมันเน้นครองบอลจริงๆเนี่ยแบบเคาะบอลไปเรื่อยมันครองบอลได้ดีมากจริงๆนะทีมนี้ แบบ ไม่มีใครยิงโอ้โหเอายิงโอ้โหแล้วมันมี deep jungle ข้างหน้าดิ อาคีควงสวาน จะผ่านไหมเนี่ย ถ้ายิงทันนี่อาจจะไม่ผ่านนะเนี่ย โอเคไม่ทัน หรือว่ายิงตอดไป เดี๋ยวโกเอนจิเอ้ยไม่ spoil ดีกว่ารอดูทีละคลิปดีกว่าโอเค <laughs> ไม่ spoil ดีกว่าไม่ spoil ทีมอื่นดีกว่า โอเคฟูบุคิโดนตัวเองดักอีกแล้วฮะเซทิราเฮมัน สวย นะฮะ เนี่ยโอ้โหฟูบุคิแรงหมดจริงๆเนี่ยทีมนี้ก็ครองบอลไปเรื่อยนะทีมนี้แบบ ครองบอลกันได้แบบต่อเนื่องจริงๆปึ๊บ ไปบอลลงตาเนี่ยคือท่าเลี้ยงค่อนข้างเยอะครับทีมนี้กองกลาง เนี่ยบอลลงตาไปปึ๊บแล้วก็เราแบบเน้นความต่อเนื่องในการครองบอล เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ไปครับผมไต้ฝุ่นมหาภัย อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะทีมนี้มันเน้นครองบอลอะไรเงี้ยอุ้ยแล้วเตะกลับว่ะคุณ โอ้ยผมดาตกเผลอๆเตะกลับได้เนี่ย โอ้โหโดนเตะกลับว่ะ เผื่อใครยังไม่รู้นะเกมนี้มันเตะกลับได้เอาแล้วเตะกลับไม่พอเตะต่อด้วย จะเกี่ยวกาดกันไปไหนครับพวกคุณกองหลังโอ้กองหลังไม่ทัน คุณเอนโด หัดเหล็กคุณธรรมไปผมว่าเซฟได้ ไปคุณเอนโดหัดเหล็กคุณธรรม สวยคุณเอนโดนี่ ชอบผมก็ชอบท่านี้นะมันดูแบบ เท่ดิ เอาแล้ว โถเอ้ยโอเค ไปเทพวายุเรื่องระบำ สวยไม่ได้เรียนมาจากคาเซมารุ แต่ก็ทำได้เหมือนกัน โอ้โห deep jungle ซากุมะมัน top form จังวะ deep jungle ผมกี่รอบในเกมนะ <laughs> โดน deep ซากุมะบ่อยมากครับเกมนี้ โอ้ย นี่ไง กงล้อวาจุกงล้อวาจุเราก็ฟอร์มดีเหมือนกันดักได้บ่อยเหมือนกันนี่ทำได้ดี ผมว่าทีมนี้แบบนำแล้วเหนียวมากนำแล้วเหนียวมากทีมนี้โคตรเหนียวเสียบอลยากมาก ถึงเสียบอลแล้วแบบแต่เรามีท่าป้องกันที่โคตรเก่งเอ้ย น่ารำคาญแท้ เอ้ยโอ้แล้วคาบินิมาคาเซมารุ จำ บอกตรงผมลืมท่านี้แล้ว <laughs> ชื่ออะไร อาหารไหนๆก็จบเกมแล้วหัดเชียววีปิดท้ายไปเพราะว่ามันหมดเวลาแล้วนะ นี่แหละทีมนี้อย่างที่บอกมัน ไม่ได้ถล่มทลายแน่นอนนะเพราะทีมนี้มัน เน้นครองบอลเนาะโอเค ไป จบเกมครับผม 2-0 ฮะ ก็ จบกันไปแล้วครับผมกับทีมที่2นะ ทีมที่2ในเซฟที่จะแจกเนาะโอเค ก็ สำหรับใครนะครับที่ชอบ การ เล่นแบบนี้นะฮะก็บอกกันได้นะหรือว่าแบบอยากให้ผมเล่นทีมอะไรต่อจากทีมในเซฟเนี่ยก็บอกกันได้นะเผื่อแบบ อยากเห็นผมเล่นทีมอะไรหรือว่าจัดทีมแบบไหนหรือว่าแบบเล่นทีมนี้ให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยก็แบบว่าเผื่อผมว่างๆไงผมไม่รู้จะทำอะไรเหมือนตอนนี้ <laughs> โอเคก็ สำหรับทีมที่2นะก็ประมาณนี้นะ จริงๆก็อาจจะมีบางจุดที่ยังไม่หมดเนาะแต่ก็เป็นน้ำจิ้มแล้วกันอยากรู้ก็ต้องรอเล่นเองในเซฟนะฮะซึ่งก็ อยากได้เซฟนี้ก็แน่นอน4คลิป100วิวแค่นั้นเอง4ทีมนะ4ทีมก็ ทีมที่2ก็จบไปแล้วนะโอเคสำหรับท่าไหนที่ผมลืมหรือว่าพูดผิดนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะและ โอเคก็ถ้า ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบาย